Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday อันนั้นฝึกเป่านะคะ เอาฝึกเป่าเทียนไหนเป่าเทียน เป่าเทียน สืบเนื่องจากน้องอายุ 2 ขวบนะคะ ในวันที่ 9 มกราที่ผ่านมา น้องจะพูด ไหนไหนไหนน้องพูด ไม่ใช่น้องเรียกพ่อสิ เรียกพ่อ พ่อ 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 อันไหนน้องเรียกพี่ปั่น น้องเรียกพี่ปั่น อ่ะน้องเรียกพี่ปั่น เรียกปั่นก่อน
ป๊า
ป๊าไหนเรียกพ่อสิ
ฮะ
เรียกแม่สิ
แม่
เรียกเอสสิ
เอ
เรียกพี่ภูสิ
ภู
เรียกพี่พิมพ์สิ
โอ้ยเจ็บคอ
เออ เรียกย่าสิ
ยาย
เรียกพ่อสิ
พ่อ
เรียกปู่สิ
ปู่
พี่ภู
เรียกตีเรียกตี
เรียกตีเร็ว
อี
เรียกแม่แป้งสิ
แม่
แม่ โอเค น้องพูดเก่งมากเลย
ยายอิงสิ
ยาย
ยาย อิง เรียกตาสิ เรียกตาสิ
ยาย
ตาออลลี่ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย ไปกับเสียงหัวเราะของเด็กนะคะ